ครับผมสวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับพามาเที่ยวถ้ำหลวงเชียงดาวนะครับ ลุยกันเลยครับ
สวัสดีครับ หลังจากวันนี้เสร็จหน้าที่การงานเรียบร้อย กำลังจะขับรถเข้าเมืองเชียงใหม่ ผ่านอำเภอเชียงดาว ผมจะพาเพื่อนพี่น้องทุกคนไปชมความงามของถ้ำเชียงดาว ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ เราขับรถตรงเข้าไปเรื่อยๆครับ ผ่านชุมชนไม่นานมากนัก ก็จะถึงถ้ำเชียงดาวนะครับ ไปกันเลยครับผม จากถนนใหญ่เข้ามาถึงถ้ำเชียงดาว ใช้เวลาไม่นานครับ ประมาณ สิบ นาทีก็ถึง พอมาถึงเราจะเข้าไปตรงศาลาด้านขวามือ ไปกราบขอพรขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน แล้วเราค่อยเข้าไปในถ้ำนะครับ หลังจากที่ผมกราบไหว้ขอพรเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จเรียบร้อย ก็เดินมุ่งหน้าตรงเข้ามาภายในวัดถ้ำเชียงดาวเลยครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันธรรมดา ผู้คนอาจจะไม่มากมายนัก แต่ก็พอยังมีอยู่บ้าง ภายในวัดมีความเงียบสงบร่มเย็นสบายครับ ที่เรามองเห็นไกลๆด้านขวามือนะครับ คือศาลาหลวงพ่อทันใจครับ เข้าไปกราบไหว้ขอพรได้เลยครับผม หลังจากที่เรากราบขอพรเสร็จแล้ว เราก็มุ่งหน้าเข้าไปยังถ้ำเชียงดาวกันเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชมภายในถ้ำต้องซื้อตั๋วตรงจุดนี้ก่อนนะครับผม
จ้ะ
ครับผมขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท
โอ้โอ้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก่อนเข้าไปภายในถ้ำก็อ่านศึกษากฎระเบียบให้เรียบร้อยก่อนครับผม เราก็เริ่มเดินมุ่งหน้าตรงเข้าไปทางปากทางเข้าถ้ำจะมีคำเตือนต่างๆ อ่านให้เรียบร้อยให้เข้าใจก่อนเข้าไปภายในนะครับ เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยครับผม
อากาศเย็นมาก
พอแค่เราเดินมาถึงปากถ้ำก็สัมผัสได้ถึงความเย็นความชื้นจากภายในถ้ำที่ออกมาโดนตัวเราเลยครับ ระหว่างทางที่เราเดินเข้ามาภายในถ้ำนะครับ จะมองเห็นรูปปั้นพญานาคเลื้อยตรงโขดหินด้านข้างนะครับ มีความเข้มขลังสวยงามมากครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะมีพระพุทธรูปมากมายหลายองค์หลายปางต่างๆนะครับ ทั้งด้านล่างแล้วก็ที่ด้านบนที่มองเห็น เราสามารถเข้าไปกราบขอพรได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปภายในถ้ำอีกทีหนึ่ง พอเราเริ่มเดินทางเข้ามาภายในถ้ำเรื่อยๆนะครับ จะรู้สึกถึงอากาศที่มันลดลง มีความเย็น มีความสบาย แต่ก็ยังถือว่าหายใจได้คล่อง สบายไม่มีปัญหาครับ
ครับนะครับตอนนี้ นะครับเข้ามาอยู่ในถ้ำนะครับดอยหลวง นะครับเชียงดาวนะครับผม บรรยากาศข้างในเนี่ยมันโอ้โหเย็นพี่น้อง เย็นสบายนะครับอากาศดีอากาศเย็นนะครับ ข้างในสวยงามมากครับ นะครับ นะ โอ้โหโอ้โหสีลมพี่น้องเอ้ย ครับบรรยากาศข้างในนะครับ สวยงามครับ
พอมาถึงตรงจุดนี้นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้พวกเราในการเดินทางครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถึงตรงนี้นะคะเป็นจุดแนะนำเที่ยวชมถ้ำเชียงดาวค่ะ
ครับ
เราจะเริ่มเที่ยวด้านนี้กันก่อนนะคะ ด้านนี้จะเป็นถ้ำม้าถ้ำลับแลค่ะเป็นถ้ำที่ทางวัดเราอนุรักษ์ไว้นะคะ
ครับผม อ๋อ
ก็จะมีตะเกียงของวัดพาเที่ยวถ้ำม้า
อันนี้สูงไหมครับ
ก็ประมาณที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ที่เราเห็นตรงนี้เจ็ดร้อยสามสิบห้า
อ๋อเจ็ดร้อยสามสิบห้าเมตร
เมตร สมัยก่อนเราย้อนกลับทางเดิมค่ะ
ตอนนี้พี่ๆเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมตะเกียงนะครับ เพื่อนำทางพวกเราขึ้นสู่ด้านบนของถ้ำเพราะว่ามีความมืดแล้วก็ทางค่อนข้างจะชัน อันตรายครับผมไปเองไม่ได้ครับ วันนี้ผมถ่ายด้วยมือถือนะครับ อาจจะได้รายละเอียดได้ไม่มากนัก แต่ถือว่าเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันครับ ไปลุยข้างในกันเลยครับผม
ตรงนี้ระวังหัวนะคะ ระวังหัวด้วยค่ะ เราจะขึ้นตรงนี้นิดนึงนะคะ
พอมาถึงตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมมีความตื่นเต้นหลังจากที่ไม่ได้เข้าถ้ำมานานมากครับ พอเริ่มเข้ามาเรื่อยๆ อากาศก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆครับผม คุณพี่นำทางก็นำทางไป เราก็คอยเดินไปเรื่อยๆอย่างระมัดระวังครับ
โอ้โห มัวแต่ถ่ายกล้องเดี๋ยวหัวทิ่ม อ๋อ
สมัยก่อนท่านมานั่งวิปัสสนาตรงนี้ค่ะ
อ๋อเป็นหลวงปู่มั่นนะครับ
ปูมั่นค่ะ
อืม
พี่เขาบอกว่าเมื่อสมัยก่อนนะครับ สถานที่ตรงนี้ห้องโถงตรงนี้นะครับ เป็นที่ที่หลวงปู่มั่นเคยมาพำนัก เคยมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็ยังมีรูปปั้นของหลวงปู่มั่นตั้งอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อจะมุดรูตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ระวังเตี้ยลงนะคะ ระวังหัวระวังหลังค่ะ
ครับผม หินรูปแมวน้ำเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ภายในถ้ำก็ยังพบหินงอกหินย้อยที่ลักษณะเหมือนรูปปั้นต่างๆนะครับ ให้เห็น
ได้เลยค่ะ
มีความสวยงามมากครับ แต่ต้องคอยระวังเวลาเดินนะครับ อย่าไปเดินชนเดินเบียด เดี๋ยวเกิดความเสียหาย มันจะไม่ดีครับผม
อืม
รูปดอกบัวคว่ำ ลงข้างล่างเลยค่ะ
ส่วนที่ตรงนี้มีลักษณะหินงอกคล้ายเศียรพญานาคโผล่ขึ้นมาจากพื้น เห็นพี่เขาบอกว่าใครที่เข้ามาภายในถ้ำก็จะมากราบไหว้ขอพรกันครับ
เป็นรูปพญานาค
อันนี้เขาเรียกดอกบัวบานคว่ำลงนะคะเป็นรูปดอกบัวคว่ำ ใครจะถ่ายรูปก็ไปยืนอยู่ใต้บัวได้นะคะ มุดยาวหน่อยนะคะ ประมาณ ห้าหก เมตรค่ะระวังหัวระวังหลังค่ะ
โอ้โห นะครับ เป็นประตูที่สามนะครับ
นิดเดียว
ความยาวประมาณ ห้าหก เมตรนะครับ
นิดเดียวนิดเดียว
ภายในบริเวณถ้ำหลายที่นะครับ จะมีน้ำมีความชื้น ต้องคอยระวังเวลาเดินครับ จะได้ไม่ลื่นหกล้มครับผม
รู้สึกมีควันออกจากปาก
ตัวนี้จะเป็นหินม่านกีบหรือว่าม่านเทวดาค่ะ จะถ่ายรูปก็นั่งซอกม่านได้นะคะ ตรงนี้มีที่นั่งด้วย
โอ้โห ตอนนี้ เข้ามาใกล้ถึง องค์พระนอนนะครับ นะครับ นะครับ จะมีเสียงน้ำหยดลงหินดังเปาะแปะเปาะแปะนะข้างหลังนะครับ นะครับ หายใจนี่เป็นหายใจของผมเอง นานๆครับนะครับ นานแล้วไม่ได้เข้าถ้ำหลายปีมาก วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ได้มาเห็นบรรยากาศข้างใน สวยงามนะครับ สวยงาม ถ้ามีโอกาสก็ มาดู ด้วยตัวเองนะครับ เข้าเดินทางกันต่อครับ
นั่งในปอกได้นะคะ
ปอดจะได้ดี
สิ่งที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ พี่เขาบอกว่าเป็นซุ้มฤาษี เพราะว่ามีปู่ฤาษีมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวด้านหน้าเป็นศาลปู่ฤาษีนะคะ เดี๋ยวเรากราบขอโชคขอพรจากปู่กันก่อนค่ะ
แล้วอยู่ด้านหน้าของผมนะครับ ที่เห็นเป็นแสงไฟริบหรี่ไกลๆนะครับ ก็เป็นศาลพ่อปู่ฤาษี ใครที่เข้ามาที่นี่ก็มากราบขอพร มาบนบานศาลกล่าว มาแก้บนที่ตรงนี้ ถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งภายในถ้ำแห่งนี้ครับ
ไหวไหมล่ะ
เดี๋ยวเรื่องอื่นแล้วเก่งจังเลยรู้รู้ขอโทษขอโทษ หลุดแล้วหลุดแล้วกำหมดแล้ว
โอ้โห ข้างบนนี้เป็นค้างคาวนะครับ เยอะมากนะครับ กล้องผมใช้มือถือถ่ายอาจจะไม่เห็นชัด แต่ว่าที่เป็นยุ่มดำๆนั่นแหละครับ เล่นเอาวัยรุ่นอย่างเรานี่หอบเหมือนกันครับ นะ
ค่ะถ้ำนี้จะมีไฟตลอดทาง ถ้าเราไปสุดถ้ำเราจะย้อนกลับตรงนี้ค่ะ จะเป็นทางออกทางเดียวนะคะ
ครับทีนี้ก็ เราออกมาจากส่วน ของถ้ำเชียงดาวนะครับ ทีนี้เราจะไปตรง พระนอนนะครับ นะครับ แล้วเราก็จะย้อนกลับทางเดิมนะฮะ เส้นนี้เรามากันเองได้ครับ ไม่ต้องมีคนนำทาง แต่ว่าที่เมื่อกี้เราไปเองไม่ได้ เพราะว่า มีซอกมี ทาง หลงเยอะมากนะครับ
ทำไมเสียงเหมือนของหอบ
หอบสิครับ เหนื่อยครับ นะ อันนี้ทางทางเดินไปที่ไปพระนอนนะครับ องค์พระนอนเราสามารถไปเองกลับเองได้นะครับ โอ้โห เหนื่อย เหนื่อย
ถ้ำเชียงดาวเป็นถ้ำที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ในเขตอำเภอเชียงดาว ตั้งอยู่เชิงเขาของดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ใครมีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยว มากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ชมความสวยงาม ความเป็นธรรมชาติของถ้ำเชียงดาวกันนะครับ
ระวังอย่างเดียวครับระวังพลาดตรงนี้เพราะว่า ที่โคลนมันเยอะ <laughs> ลื่น ระวังลื่น ระวังพลาดลื่นหมื่นนะครับ
ลื่นเลย
ครับผม โอ้โหมาทะลุตรงนี้แหละ ครับพี่น้องเลย มีโอกาสมาทางเหนือก็อย่าลืมนะครับเด้อ นะครับ เมื่อนี้ ถือว่ามาถึง เชียงดาวจริงๆนะครับของแท้นะครับผม โอ้ อู้ ผมก็มองไม่เห็นอ๋อนี่ไงอันนี้เป็นพระนอนเหรอที่
ของที่มือนี้เหรอ ใช่
โอ้สวยครับอยู่ข้างๆนะครับ ข้างๆทางเดินเลยนะฮะ นะครับ สาธุสาธุสาธุ ถึงแล้วนะครับ ด้านในนะครับ นะครับระหว่างทางนะฮะ ความงามของธรรมชาติพี่น้องเลย นะ หินสวยมากเลยเป็นหิน งอกหินย้อยนะครับ
วันนี้ถือว่าผมพาเพื่อนพี่น้องมาชมความสวยงามของถ้ำเชียงดาวกันนะครับ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนัก ถือว่าเอาบรรยากาศความสวยงามภายในถ้ำเชียงดาวมาฝากกันครับ ถ้าใครมีโอกาส
สวยครับ
ก็ลองมาเที่ยวมาชมกันนะครับผม
นะครับ ถือว่าเป็น เขตสุดท้ายนะครับที่เราจะเดินเข้ามาถึงจุดจุดนี้แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เป็นป้ายนะครับบอกว่า ห้ามเข้านะครับเพราะเป็นเขตห่วงห้ามนะครับ จะสุดแค่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ จะย้อนกลับทางเดิมนะครับทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับก่อนจะออกนอกถ้ำนะครับผม นะครับบรรยากาศสวยๆครับธรรมชาติวันนี้นะฮะ ที่ถ้ำหลวงเชียงดาวนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมมาดูบรรยากาศกันนะครับ ถ่ายเองอะไรเองก็ อาจจะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็ พอได้บรรยากาศนะครับผม ขอบคุณครับ
ทีนี้เราก็ได้เวลาออกนอกถ้ำกันแล้วครับ เราจะย้อนกลับมาทางเดิม แล้วก็ขึ้นไปโผล่ตรงที่ปากทางเราเข้ามา จะเจอรูปปั้นพญานาคทางขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีความสวยงามเป็นอย่างมาก เข้มขลัง อย่างบอกไม่ถูกครับ ได้เวลาที่พวกเราต้องเดินทางกันต่อ ขอให้เพื่อนพี่น้องที่เข้ามาชม โชคดี มีความสุขกันทุกๆคนนะครับผม สวัสดีครับ